สวัสดีครับ
ครับผม
ผม แจ็คปรินพัฒน์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมแปลง แตงโม เนี่ยครับ ประมาณพันกว่าไร่มั้งครับ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ๋อเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงกันนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมอัศดีครับ เป็น คนเห็ดแตงครับ
อืม
ก็ใส่โฟที่มามันก็ดีกว่าเขาครับมันดก ครับใส่ยางขึ้นมากกับมันดกอะ
อ๋อ ครับ
ครับ
มีความประทับใจในโฟร์ทรีแบบไหนบ้างครับ
ก็ดกอยู่ มันก็เขียวครับปัญหาโรคภัยแมลงครับบ่ค่อยมีปัญหา
มันเขียว อ๋อ ปีนี้รู้สึกว่ามันดกมากเลยนะครับนี่
ดกแต่ราคาบ่ดีครับนี่
แต่ราคาแตงไม่ค่อยดีนะครับดู
ครับ
มาดูแตงนะครับ
อันนี้แดงบ่ทันฮอดเวลาเก็บหรอกครับอีกยี่สิบมื้อครับ
อันนี้แตงกี่เดือนแล้วครับ
เข้าสองเดือนแล้วครับแต่มันบ่ทันถึงหรอก
เข้าสองเดือน
ขวบมันหนึ่งอีกยี่สิบมื้อประมาณยี่สิบมื้อเก็บได้ครับ
ฝั่งนู้นเป็นตอร์ปิโดใช่ไหมครับ
ครับตอร์ปิโดผมปลูกตอร์ปิโดกับซ่อนยาครับ
อ๋อ ดกจริงๆนะครับ นี่ดูนี่ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ
นี่จะไปหมองเหี่ยวพี่พี่ของผมพี่พี่หมองพี่ นี่เออ
ดกมากนะครับ
มันไงมามันเต็มมามันก็โครูเลยแหละครับ
แล้วยังจะใช้ต่ออีกไหมครับนี่
ก็สิใส่ต่อล้างกันก็ลงเข่าแน่ไม่ได้เฮ็ดเข่าใส่ขีดเข่าขีดหยังครับ
นี่ อ๋อ ฉีดข้าวด้วย
แมน
มีความประทับใจ
แต่ว่ามันดีอยู่ประหยัด
ครับผม อืมประหยัด
ไปหลาย ประหยัดปุ๋ยเก็ด
ใช้ไปแค่ใช้ใช้ไปแค่กี่ซองครับนี่
ผมใส่นี่ผมเฮ็ดตั้งแต่ผมเฮ็ดมาสองซองมาท่านเหมือนครับเรื่อยที่อีกเที่ยวนึงกับเหมือน
อืมสองซองยังไม่หมด
ก็สิพอดีกับสามกับกับเขียวเก็บพอดี
อืม พอดีกับเที่ยวเก็บพอดี
ครับ
โอ้
อีกเที่ยวนึงก็สิได้เก็บพอดี
สามซองพันห้า ดูครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดเลยเหรอครับ
บ่ครับปุ๋ยเก็บบ่ค่อยได้ใส่เลยครับบ่ใส่เลยแหละครับ
ไม่ได้ อ๋อ
ปุ๋ยทางใบนี่สิเป็นปุ๋ยของโฟที่หมดเลย
อ๋อผม โอเคครับพี่
ครับผมครับผม
เดี๋ยวยังไงเรามาดูตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตกันต่อนะครับ ครับผม
ถึงมือมันมาเบิ่งไหมครับไม่จะโดดขนาดใด
ครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ